สวัสดีค่ะแม่ใหญ่ใหม่ เจ โอ วัน Official ค่ะ วันที่สองของการท่องเที่ยวฮ่องกงค่ะ Day two เราอยู่ที่วัดแชกงหมิวค่ะ วัดแชกงหมิวนะคะ มีกำไรเยอะแยะเลย มีกำไร มีแผ่นทอง ห้าสิบเหรียญนะคะ ว่าไงสนใจอะไรไหมเอ่ย
หนูดูดูราคา
ดูราคาเฉยๆใช่ไหม โอเค ข้างนอกก็มีสินแส อันนี้เขาเรียกสินแสเอาถ่ายรูปให้มาม่าหน่อยหนูถ่ายรูปให้มาม่าหน่อยอ่ะหนูถือไว้ให้แม่กันถ่ายตอนข้างหน้าไง
บอกเลยบอก
ถ่ายมามาแม่ถ่ายให้ใหม่อีกรอบหนึ่ง
ว่ามันตั้งใจมาแกล้งเราอ่ะ
ยืนแถวนี้ก็ได้
เออ ไม่บอกไปเลย
พากันอันคนมันหลายมือนึงเนี่ย โซเล่กัน เดี๋ยวเราได้จะได้รูป ไปนี่แหละ ไปนี่แหละลูกนะกดกล้องไว้ เดี๋ยวแม่จะถ่ายให้ โอเค อู้สวยสวยหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวคุณแม่
โอ้ย
เอาตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเด้อเราค่อยถ่ายให้แป๊บนึง
อันมือนึงนี่ไอ้แน็กมันคือแสงดีเดียอันนี้คือแสงไม่ได้วะลูก
เข้ามาข้างในอีกเดี๋ยวแป๊บนึงแม่ต้องเดินมาข้างหน้าอีกอ่ะโอเคอ่ะหนึ่งสองหนึ่งสอง
เหรอ หนูปรับแสงเอานะ เอายืนเอาขาค่อยหน้ามาดีๆ
นี่ของหนูจะได้ประมาณนี้
เออ จ้ะ ได้ได้ หนึ่งสองสาม ยืนบังคนเสื้อแดงๆเนี่ยเออเออตรงนี้แหละ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม <laughs> ลองเลือกเอาต้องได้สักภาพแล้วนะ แมน กล้องไผกล้องมันแหม ของค่อยให้รูปสวยเด้
มันมันบ่คือกันเนาะ
แมนจ้ะ ทูบเพิ่นใหญ่ขนาดเลย
จะไม่เอาจะไม่เอาหกสิบเลยนะครับ ขอสามดอกใหญ่ เอามารับลูกสามดอกเล็กเดินเข้าไปด้านในครับ
กลับแล้วกลับแล้ว กลับแล้วกลับแล้ว แผ่นทองเนี่ยเอาไปฝากพี่ฟาง กี่บาทนะแผ่นทองอ่ะลูก เดี๋ยวซื้อไปอีกแผ่นไหมให้พี่ฟาง อ่ะ ถือไว้เดี๋ยวเอาไปดูแม่เลือก
พอแล้วพอแล้วมั้งอัดอีกเหรอ
เออ
แม่ดูปี อันนั้นปีนักษัตร
ปีละกาเหรอพี่ฟาง
ไม่มาเมีย
มาเมียมาเลย เหรอเรางั้นก็เอาเอาธรรมดา
นี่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 
นี่นะ
อืม ใบละห้าสิบ
เอาอะไรเอาเลย อ่ะดูได้เลยค่ะ
ไปฝากลูกเขย
ใช่เอาไปฝากเลยค่ะ อ่า
ฝากลูกเขยกับลูกสาวไง
อันนี้ อันนี้ลายมันจะจืดหน่อยนึงนะลายของพิมพ์ริพาย อยู่ที่เราเด้อไป
นี่ไงมีลายนี้อีก
มันมีลาย อันนี้เป็นเป็นแบบเป็นแบบถ้าเกิด เดี๋ยวหนูเลือกให้ดู นี่ อะไรนี้ อันนี้อันเก่า
อืม
อันนี้มันลายอันนั่น
อืม อีกอันนี้อีกอันนี้
ไป
เออลูกสาวกับลูกเขย
一陣間嗰個靚女又嚟啊！琴日同我嚟嗰個。
哦，嗰個又嚟啊！
係啊，一陣間佢嚟啊，佢打電話話俾我聽。
ไป อืม สรุปได้แผ่นทอง
ไปฝาก
สองใบ
เม่ง
โอเค
ไปฝากกับลูกเขยกับเม่ง
โอเค ไป
ได้แล้วไป
ไป ได้เลิก
ครบแล้วไปได้แล้วบ่คาใจแล้ว เขาเขาสิน้อยใจนะ ลูกสาวนั่นน่ะ ของแม่
เอาอัดของแม่เหรอ
อัดของแม่นี่แหละ อยู่ในคลิปแม่นี่แหละ ถือให้เขาได้
อ่าหัวลงมาสามครั้งค่ะ
ค่ะ โอเค
ยืนตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ตรงนี้ ใส่ กล้องหนูนะออกก็ได้ค่ะ หนึ่งสองสาม รูปนะคะ หนึ่งสอง
เอากล้องเน็กเอากล้องเน็กเอาให้พี่เขา
อ่า
โอ้สวยวิวสวยจัง
เข้ามาเลย
ค่ะ
ยืนฝั่งนี้หันหน้าไปฝั่งนางเอกนะคะ อ่าทีนี้ไหว้สามครั้งค่ะ